นี่คือผลจิ้งจอก และนี่ก็คือผลพระที่ใช้บักดาบใหญ่ได้ และจะเป็นยังไงถ้าสองอย่างนี้มารวมกัน ใช่แล้วทุกคนคงพอเดากันได้ วันนี้ผมจะใช้ผลจิ้งจอกกับบักดาบใหญ่ของผลพระเพื่อไล่แกล้งคนในเซิร์ฟเวอร์ แล้วในท้ายวิดีโอนี้ผมจะเข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ของตัวเอง เพื่อไปไล่ฆ่า เอฟ ซี ของตัวเอง มาดูกันว่าผมจะทำสำเร็จไหม
ไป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 
พี่อยู่ไหนอะ
อยู่นี่อยู่นี่นี่ไปเลย
ขึ้นมาโอ้หน้าสั่นเลยไม่เป็นไร
ผมไม่มีออร่าแบบวิงวิงเลยเอ้ยโดน
เล่นแม่งเลยเฮียคิดว่าเป็นกูแล้วเฟี้ยวเหรอจึงฟ้าดิวะ
มัน อุ้ยอุ้ยผมตายอะ
โอ้ยเฮียโคตรแรงไอ้สัส
ไม่อย่างแรงอะตัวระเบิดเลย
เออตัวระเบิดเลยอะเออเขาคิดว่าเขาเจ๋งไงก็ไม่เท่าไหร่หรอกฮัลโหลโอ้ what the fuck Saber โคตรแรง
ใช่ปะเซเบอร์ของสามสิบล้าน
โอ้โคตรแรงอะเซเบอร์อะคิดว่าตัวเองเก๋าเหรอไปไหนละ
ใช่ เขา หนีไปแล้วล่ะ
ไปไหนอะโอ้อยู่นู่นเลยเหรอ
นั่นไงอยู่ตรงหมอนน่ะดูดมันหนีไปดูดเลือดอยู่น่ะ
เฮ้ยไปไหนอะไอ้หนุ่มไปไหนเอ่ย
วันนี้นะมึงต้องเหลือยี่สิบเก้า เอ็ม
เออวันนี้แหละมึงต้องเหลือยี่สิบเก้า เอ็ม
มันไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้ดูแม่งวิ่งมันมันก็รอ skill V นั่นไงผมว่าแล้ว
ผมไม่หนียังไวเลย มันจะรอเราพลาด
ใช่ใช่มันรอเราพลาดมันรอเราเราลงไปติดกับมันแล้วมันก็จะ combo ใส่เราเหมือนที่มันทำตลอดเฮ้ยผมหลอดได้ผมจับได้
ผมช่วยต่ออยู่ผมช่วยต่ออยู่ ได้ได้ผมควงมาได้ผมควงมาได้
เล่นแม่งเลยกด skill มั่วๆเลย
โอ้แม่งหลุดไปไกลเลย
ไม่รอดแน่มึงต้องตก ไหนไหนเออโดนโดน
โดนโดนต่อโดนต่อ
โดน มันจะตายแล้ว
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
มันจะตายแล้วไม่เป็นไรผมเปิดกุลเดี๋ยวผมวิ่งตาม
ได้ได้ผมตามอยู่เหมือนกัน
ผมน่าจะวิ่งไวมากๆเลยตอนนี้
มันพยายามหนีไปดูดเลือดเรื่อยๆเลยแต่มันใกล้ตายมากแล้ว
ไม่ให้ไปหรอกไม่ให้ไปหรอก ไม่ให้ไปหรอกเนี่ย
เออตายเรียบร้อย
ฆ่ามันได้ มันไม่ตกว่ะ
ทำไมอ่ะ
ผมโดนสามทับสามไปแล้ว
เร็วเจแปลงร่างเร็ว
จื้อจื้อผมแล้วผมได้แล้วผมได้แล้วผมแปลงร่าง
ประกอบร่าง
ประกอบร่างเลยโอเคประกอบร่างเล่นแม่งเลยโอ้
ไปเลย โอ้ยโอ้ยผมฟันอยู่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 โดนโดนโดนสองพันโดนสองพัน
เจอกูเจอกู เจอกูไปไหนไปไหน
โดนแล้วสามพันแล้วสามพันแล้วเจโอ้โหไม่อย่างแรงเลย
ไปไหนไปไหนมึงอะ คนกดสตีนอะจื้ออย่า
เอาเลยเจเอาเลยเอาเลยเอาเลยผมไล่ฟันอยู่ผมฟันอยู่ผมฟันอยู่ฟันอยู่ ไม่โดนเลยอ่ะต้องเข้าไปใกล้กว่านี้
โอเค
โอ้ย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 
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรออยู่ไหนวะ
ผมไม่รู้ว่าผมมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ โอ้ยโอ้ยผมจะตายผมขอแปลงร่างก่อนผมขอแปลงร่างก่อน
โอ้จื้อมึงจะตาย จื้อมึงจะตายจื้อมึงจะตาย
ผมแปลงร่างแล้วผมแปลงร่างแล้ว
เออจื้อขึ้นมา
ถอยก่อนถอยก่อนตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
ได้ตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลัก
มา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 ประกอบร่าง
ขึ้นมาขึ้นมา
เฮ้ยมันกดกีตาร์
เฮ้ยเหี้ยไม่เข้ามาอีกแล้ว
โอ้ยกูตาย
เฮ้ยเหี้ยเอ้ยแม่ง นี่มันเหี้ยเนี่ย ไอ้นั่นได้เหรอเฮ้ยผมเห็นไอ้นั่นแล้วผมเห็นนั่นแล้วมันวิ่งไปตรงนู้นมันวิ่งไปตรงนู้นอะเห็นไหมอย่างไกลอะ
ไม่อยู่ไหนอ่ะ มา เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วจัดการมันเลย
ใส่ speed เลยใส่ speed ตูม
จัดมันเลยจัดมันเลย
โอ้ ฟัน ไปไหนเฮ้ยมันมันเป็น angel อ๋อนั่นมึงดีวะ
นั่นผมเอง
จ้า จ้า จ้า
โดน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 
เอาเลยเอาเลยเอาเลยตายปะ
มันยังไม่ตายแต่มันเจ็บมาก
มึงอึดจังวะ
มันเล่นฉลามอ่ะ
ได้แล้วผมได้แล้ว
สวย ดีมากเจ เจรู้เปล่าเจเจ
อะไรอะไร
รู้เปล่าทำไมถึงไปจัดการมันเจ
ทำไม
มันไปตีโรงงานแล้วมันขี้แอคมันบอกว่าได้คิซึเนะเว้ย
ใช่เหรอมันบอกว่าได้คิสเน่เหรอ
ดูในแชทดิดูในแชทดิมันบอกคิซึเนะเย่
<laughs> มาตีโรงงานแล้วมันบอกคิสเน่เหรอ
ผมคิดว่ามันคงไม่ได้หรอกแต่ถ้าเกิดได้ก็อี
<laughs>
ไม่รู้แล้วก็บอกว่าอย่าอวดเองก็
นายอยากอวดคิสเน่เองเหรอนี่อย่าโดนคิสเน่เล่นไป
จริง
<laughs> ไปเซิร์ฟกูเปล่าไปเซิร์ฟแบบว่าเซิร์ฟเซิร์ฟวีกูอะมีเด็กๆอยู่ในนั้นเพียบเลยนะเว้ย
อ๋อไปเลย <laughs> ไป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 จัดเลยจัดเลย
เอามาเอามาไปไปใช้คิสเน่ไล่ฟันคนอื่นเขาไปเอาให้หมดเลยเอาวะโอเคไปไป เด็กๆไม่รอดแน่
โดนโดนหวดตูดแน่ทำไมไม่ไปเรียน
<laughs> มารวมกันที่แมนชั่นหน่อยจะแจกผล <laughs> เอาเอางี้ไหมเดี๋ยวกูแบบไปอยู่ปกติก่อนแล้วมึงก็แบบยังไม่ต้องถือกระบองใหญ่อะแต่ถือพระเป็นใช้ใช้ร่างพระ
มันมันต้องมันต้องทำ นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปแอบเดี๋ยวกูไปแอบเดี๋ยวล่อล่อล่อมาแบบมึงมึงบอกว่าให้น้องรอรอหน้าห้องอ่ะแล้วแบบมึงเข้ามารับกูในห้องคาเบนดิสอ่ะแล้วก็ออกมาพร้อมกับกูที่ถือกระบองอยู่อ่ะ
อะไร ได้โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวบอกเดี๋ยวจะเปิดคลิปนะ
เออกูแอบอยู่ในห้องห้องนอนแล้วห้อง ได้ได้ได้
มาเดี๋ยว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 นึงเดี๋ยวให้น้องเขามารวมกันตรงนี้ก่อน เดี๋ยวพอออกกูแล้วเล่นแม่งเลยนะ
ได้ได้ได้
มารวมตรงนี้ที่จะเปิดคลิปอย่าตามมายืนตรงนี้ โอเคจี้มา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 
มาเจมมา มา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 พร้อมมาพร้อมมา
มาขึ้นมาขึ้นมา พร้อมพร้อมโอเคถ้าเราออกไปเราเจอตีนแน่จื้อ
ผม มาละ เอาเลยพร้อมละไป
เล่นแม่งเลย
ไปเลยเจ ผมตีอยู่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 
เล่นแม่งหมดเลยจื้อ
ผมตีอยู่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 
ตายหมดเลย
ผมตีอยู่ผมตีอยู่ ผมตีอยู่ผมตีอยู่ โอ้ยโดนควงด้วย
โอ้ยเหี้ยโดนควงโดนควง โอ้ยมันเยอะจังวะ
ตีอยู่ตีอยู่เจอตีอยู่ตีอยู่ตีอยู่ผมตีโดนตีโดนโดนอยู่ ฟาดอยู่ฟาดอยู่เจฟาดอยู่
โอเคโอเคกูก็ทำอยู่เหมือนกัน
โดนคนละพันเลย ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่
ไปไหน
เด็กมันตายทั้งกองเลย
เด็กตายเป็นกองเลย
โอ้ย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  โอ้ยเจ็บมากเลยครึ่งหลอดแล้ว
โอ้ยเจ็บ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 
ถอยก่อนถอยตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน
แปลงร่างหนีแปลงร่างหนีแปลงร่างหนีแปลงร่างก่อน
โอ้ยฮิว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 ได้ฮิวได้
เออฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน มาจิ้วมา
เจเร็วเจเร็วมีคนตามมาแล้วเร็ว
ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็วขึ้นมา
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปแล้วเจมันมาแล้ว
เล่นไอ้นี่ก่อนเลยเล่น
เอาเร็วเลยผมฟาดอยู่ผมฟาดอยู่เขาแป้งมาคิดเดสู้ด้วยวะ
เล่นไปให้หมดเลยแหละ
โอ้ยบอกอะไรไม่เห็นเลยฟันแบบตาบอด
ไม่มีหรอกนะผลน่ะ
ฟันแบบตาบอด
ไม่มีหรอกผลนะน้องๆ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูเดือดมากดูเดือดมาก
โอ้ดูเดือดจริงดูเดือดจริง
โอ้ยผมฟันไปห้าพันกว่าแล้ว
โอ้โอ้ยโอ้โดนควงโดนควง
โอ้ยโอ้ยโดนควงโดนควง โอ้ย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 ผมแปลงเผาได้แล้วเจแป๊บนึง
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนีก่อนมึงไปไหนอะ เจ้ามึงอยู่ไหน
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมต้องหนีก่อนผมต้องหนีก่อน
เจ้ามึงอยู่ไหน
เจไปเจอกันตรงแมนชั่นไปเจอกันที่แมนชั่น
ไปเจอที่แมนชั่นโอเค
โอเคผมมาแล้วผมมาแล้ว
ได้ได้ได้ผมกำลังกลับไป <laughs> มาจื้อว่ามาเร็ว
ไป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 หนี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 เราต้องหนีไปตั้งหลักก่อนเจ
ขึ้นมา ไม่ดีไม่ดีไม่ดี เราพร้อมแล้วเราพร้อม
ผมทำดาบใหญ่ไม่ได้แล้ว
ใช่เหรอ
เราต้องหนีไปตั้งหลักก่อนเจ
โอเคเดี๋ยวอีกตั้งหลักก่อนอีกตั้งหลักก่อน
ไป
มึงเปลี่ยนดะผลได้ป่ะตอนนี้
ยัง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 ติด combat อยู่
ใช่เหรอ
เราถอยไปตั้งหลักก่อนดีกว่า
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวหนีหนีกันหนีกัน
แล้วค่อยอีกรอบนึง
เออค่อยอีกรอบนึง
โคตรเกรียน
<laughs> แต่เมื่อกี้แม่งตายห่ากันหมดเลยนะไม่จื้อ
มันโดนระเบิดตื่นนะ
ออกเหี่ยวตูม
แล้วพอแค่นี้ดิ แล้วพอแค่นี้ไหม
เผากูเต็มเลย
พอแค่นี้ไหมน้องๆเขาน่าจะหนีกันหมดแล้วล่ะ
ไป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 ว่าต่อต่อต้องอีกรอบอีกรอบ
อ่าได้ได้ได้มามามา
อ่ะเปลี่ยนเผาเปลี่ยนเปลี่ยนเร็วเร็วเร็ว
นั่นไงไม่ขึ้นไม่ได้วะไปไปไปเลยไปเลยเร็วเร็วเร็ว
ไอ้ไอ้ข้างล่างนี่ก่อนเลยเนี่ย นี่ไง
เอาเลย ฟาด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 ไปไหนแล้ววะ
<laughs> ขอก่อนเลยละกัน โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมมองอะไรไม่เห็นเลยจอแดงไปหมดเลยอะ
เออตีตีตีไปเถอะ auto click ไป
ได้เอ้ยโดนแล้วโดนนาทีนึง
<laughs> ตัวใครไปก็ไม่รู้
ไม่รู้ว่าแต่มัวมาก
เออ มั่วๆอย่างนี้แหละ
อุ้ยอุ้ยเจ็บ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 
เจ็บมาดีเจ็บมาดีไอ้หนุ่มเจ็บมาดี
โดน damage สองต่อเลยโอ้ยโอ้ยผมจะตายโอ้ย
โอ้ยจะตายแล้ว เราจะไม่หยุดมันจนกว่าจะตายเจอเจอหนีก่อนหนีกันหนีไอ้เหี้ยมีคนแฝงเผาเจอ
ถอยแล้วเจแล้วผมเหลือพันเดียวแล้วเจ หนีแล้วหนีแล้ว
มึงมึงเห็นไอ้มีคนแฝงเผาอยู่ตรงนั้นอะ
โอ้ยฮิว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 
หนีหนีหนี
ฮิวฮิวฮิวก่อนฮิวก่อน
เราเราจะไม่ตอบโต้น้องๆแต่เราจะออกเกมหนีแม่งเลย
เราเรารอ bounty หมดแล้วเราหนีกันเลยดีกว่า
เออ แต่เราเอาบาที่ผลหนีออกเกมแม่ง
เจเจวิ่งออกไปเลยออกแกนไลน์เลยเจวิ่งออกน้ำไปเลย
เออเห็นด้วยหนีออกน้ำดีกว่า
หนีไปแกนไลน์กันไปเร็วไคโดหนี
กูไม่เอาแล้ว
เด็กไม่โหดกันจังวะ
สิบกว่าคนแต่จื้อ
แต่เราก็ตีไปตายไปหลายคนเลยนะ ไม่มีใครตามมาใช่ไหม
จริง
ไม่สิมันตามมาคนหนึ่ง
ใช่เหรอมีคนตามเหรอ
เจกูไปแล้วลาก่อน
มึงไปไหน เอามึงออกไปก่อนแล้ว
<laughs>
กูไปได้เหี้ย
โอ้ย เหนื่อยเลย โอ้ย โอ้
เหี้ยเลยวะเนี่ยสัส